ครับทุกคนนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการซื้อไฟ Led นะครับหรือไซเรนนะครับนะ ก็มาดูคลิปนี้กันเลยนะครับว่าซื้อกันยังไงนะครับผมเอาไปดูกันเลยครับผม intro มา
ร้อยร้อยเข้าว่าร้อยร้อยเข้าว่าร้อยร้อยเข้าว่าร้อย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 แน่ไปเล่ไปไม้เที่ยวปักใต้ไปแลนั่งลุง น้ำนองนองชวนนองซ่อนกุ้งพอพ้นมาดักปลาดักกุ้ง ใส่ผ้าถุงนุ่งโจงกระเบน
สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้กับช่องพี่เขื่อนtgนะครับวันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการซื้อไฟไฟ Led นะครับที่ติดหน้ารถแล้วก็ซื้อไซเรนนะครับนะว่าจะซื้อกันยังไงนะครับขั้นแรกครับเราก็ต้องมาที่ garage ก่อนนะครับนี่เข้า garage แล้วนะ กดคำว่า customize ครับ แล้วก็กดคำว่า Light ครับนี่เป็นรูปไฟกด Light เลยนะ แล้วทุกคนอาจจะไม่เห็นนะครับว่าไฟอยู่ไหนเนาะ นี่ก็คือไฟหน้านะอันนี้ไฟหน้าก่อนนะครับ เอาไฟไหนดีนะสวย เอาไว้หลายไฟแล้วกัน มันสว่างเกินอ่ะ นี่แล้วเอาไฟไหนดีเดี๋ยว โอ้ยครับผมซื้อมาแล้วนะครับผมไฟนี้นะครับแล้วก็ไฟ Led ครับอยู่ข้างล่างครับเห็นไหมครับนี่ไซเรน Led นี่คือนี่คือไซเรนนะครับหนึ่งหวอไซเรน อ่ามันจะไม่ไม่มีเสียงนะครับนะ ผมซื้อก่อนเลยแล้วกัน นี่ได้แล้วนะ แล้วก็จะมีไฟหลายแบบนะครับไฟ ไฟบน ไฟล่าง เอ้ยนี่ไฟบนนี่ไฟสี่เหลี่ยมนะครับนี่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 เห็นไหมอุ้ยซูมซูมไม่ได้ ก็ไฟ ไฟล่างนะครับ แล้วก็ไฟไฟที่กันชนหนูไฟอะไรดีทุกทุกไฟเลยกัน คนมันรวย นี่ซื้อให้หมดเลยครับเป็นไงเต็มยศเลยนะครับนะ โอ้ยครับทุกคนนะครับ คลิปคงจะมีแค่นี้นะครับวิธีการซื้อ Led หลอดไฟแล้วก็ไซเรนนะครับ ไฟหน้ารถเนาะแล้วก็ สำหรับใครนะครับที่ อยากจะให้เขื่อนทำอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับเดี๋ยว คิว แอนด์ เอ ค่อยไปตอบนะครับการบ้านเยอะจริงๆนะขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ ก็ใครฝากติดตามนะครับ TikTok ด้วย YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับผมนะครับสำหรับนี้ครับไปเคลื่อนก็ลากันไปก่อนนะครับสำหรับนี้ก็สวัสดีครับร้อยแรงครับพี่น้องเฮ้อ
อาจองโสภาพี่จ๋าหมุนพวงมาลัย ขับไปยิ้มไปเหมือนไฟดูดจี้ใจฉัน จะบอกว่ารักไม่กล้าทักตะลึงงงงัน พี่ติดไฟแดงตอนนั้นสบตาฉัน